ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับผมกับเจ้า Alphard สามสิบ นะครับตัวนี้ติดตั้งเป็นตัว Ram หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ Kendo เค หนึ่งสองแปด นะครับตัวนี้มาพร้อมชุดกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับอันนี้เป็นกล้องตัวที่หนึ่งนะครับผมความคมชัดระดับ โฟร์ เค นะครับอันนี้เป็นกล้องตัวที่สองนะครับผม ติดตั้งสวยงามมากนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราดูกล้องตัวที่สามครับ กล้องตัวที่สามถูกแทนที่ตำแหน่งกล้องเดิมนะครับนี่ครับ อ่านะครับผมกล้องตัวสุดท้ายนะครับผมอยู่กระจกนะครับผมด้านซ้ายมือครับ อ่านะครับโอเค เดี๋ยวเรามารับชมนะครับ ภายในมุมมองของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาของเจ้า Kendo เค หนึ่งสองแปด กันนะครับผม สวัสดีครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในรถ Alphard นะครับกับเจ้า Kendo เค หนึ่งสองแปด นะครับผมมาพร้อมชุดกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับเร็วแรงพร้อมความคมชัดระดับ โฟร์ เค ครับเดี๋ยวผมให้ดูการประมวลผลก่อนนะครับของเจ้า Ram หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ บอกเลยว่าภายในเสี้ยววินาทีครับ นี่ฮะ คลิกปุ๊บมาปั๊บครับอ่าดูสักนะครับการประมวลครับ รองรับฟังก์ชันพร้อมการสองหน้าจอนะครับอ่าผมลองเล่นให้ดูครับสองหน้าจอนะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันนะครับ YouTube นะครับผมอ่ะหรือว่าเราจะ เข้ากับ Play Store ก็ได้ครับ เล่นคู่กันครับ นี่ครับผม ฟ้าบนะครับผมโอเคเดี๋ยวรับชมฟังก์ชันกล้องสามร้อยหกสิบองศาครับตัวนี้ผมบอกเลยว่าเป็น ยู ไอ ตัวใหม่นะครับนี่ฮะมุมมองครับ double click ทีนึงครับนี่ฮะอันนี้เราเข้ากล้องถอยนะครับ นี่ครับ เวลาเราจะดูมุมมองข้างหน้าสังเกตเห็นไหมครับ เวลามุมมองข้างหลังครับนี่ครับผมมุมมองด้านข้างเวลาเราจอดเลียบฟุตบาทนะครับโดยเฉพาะตัวนี้เอาผ่าสามศูนย์ตัวนี้เวลาเราเปิดประตูสไลด์นะครับจะให้การ safe มากเลยระหว่างสองด้านนี้นะครับที่สำคัญบันทึกพร้อมกันสี่ตัวนะครับนี่ฮะ เป็นระบบ โฟร์ เค นะครับด้วยกล้อง SONY ไอ เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ สี่ตัว รองรับความคมชัดระดับ โฟร์ เค และที่สำคัญตัวนี้ครับสามารถปรับแต่งได้นะครับผมเราอยากจะเลือกรถเป็นสีอะไรดีครับเดี๋ยวผมลองเลือกให้ดูนะ โมเดลนะครับอ่ะสี ตัวนี้เป็นสีดำแล้วนะครับสีน้ำเงินก็ได้ครับ เลือกได้หลากหลายมากนะครับ โมเดลรถมีให้เลือกเยอะมากครับผมนี่ฮะสีน้ำเงินแล้วครับ อ่ามุมมอง Bird Eye View นะครับผมให้ความคมชัดสูงมากครับที่สำคัญระบบเสียงตัวนี้มาเป็นระบบเสียง ดี เอส พี นะครับผม นี่ฮะ สังเกตนะครับเราจะเข้าจากมุมมองไหนเนี่ยมันสามารถเข้าได้ย่อได้ขยายได้นะครับนี่ฮะผมออกไปก่อนเห็นไหมฮะ เข้ามาปุ๊บ ย่อ ขยายนะครับเราจะอยู่จากหน้าเมนูไหนตัวนี้ smart มากเลยครับนี่ฮะ เข้าได้จากทุกเมนูนะครับตัวนี้อ่าโอเคครับผมก็ผมขอจบการรีวิวนะครับวันนี้สั้นๆนะครับกับเจ้า Alphard สามสิบนะครับตรงรุ่นไม่มีตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับผมก็สามารถสอบถามกันเข้ามาที่ Thailand Racing Shop นะครับกับเบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง แปด สอง หก แปด หนึ่ง แปด นะครับพี่หนุ่มรอ standby ตอบทุกคำถามนะครับผม นี่ครับผมอ่าจบไปก่อนครับฟังเพลงมันๆกันนะครับผมแล้วพบการรีวิวหน้าครับคันไหนรุ่นไหนสอบถามกันมาสวัสดีครับผม เรื่องคุณภาพไม่ต้องกังวลนะครับ เรารับประกัน หนึ่ง ปีเต็มพร้อมผลงานการันตีติดตั้งกว่า ห้าพัน คันนะครับผม ใครใช้รถรุ่นไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ